ด้อพี่น้อง
เป็นหยังสิบ่ได้
ฮัลโหลกำลังต่อรองเอาแบบไหน
เอากำลังต่อรองอยู่
แบบไหนครับเอาแบบไหน
ก็สั่ง
อันนี้
ไปฝุ่นสักคน
เอามา
อันนี้ห้าสิบ
เออ
อันอันอันนี้แบบจานแบบนี้ห้าสิบครับเนี่ย
อันนี้พี่น้องคนขายตามสายทางนะพี่น้องเด้อ
ครับ เอาแบบไหนดี
บ้านหว้ยแล้ง เออมาเบิ่งเห็ดตามสายทางบ้านหว้ยแล้งนะพี่น้อง
ตะไคร้กับเห็ดละโงกจานละร้อย
หรือถือมักเห็ดตะไคร้ไปให้ย่ายปนบ่แต่ว่ามันจานละร้อยเห็ดตะไคร้
เออ เห็ดเห็ดละโงกเห็ดละโงก
เห็ดอันนี้เห็ดละโงกงามขนาดแต่ว่าเห็ดละโงกบ่ต้องเอานะครับได้หลายอยู่
เห็ดละโงกละว่าร้อยหนึ่งอันนั้นห้าสิบเออ
ไอ้นี่เป็นเห็ดอันนี้ครับนี่เห็ดอันนี้
เป็นเห็ดร่วม
เออเนี่ยเห็นร่วมเห็นร่วมอ่ะต้นนั่นน่ะ
เห็ดร่วม
เอาเห็นร่วม
เห็ดร่วมจานละห้าสิบตักเสียแบบไหน
นี่บังไหนอีก ฮะ
จานละจานละห้าสิบครับ
นี่บังไหนอีก
ฝุ่น
มีต้นไหนอีก
ต้นหนานี่
สองจานเนาะโอเคครับโอ
ต้นไหนมีอีก
ไปฝุ่นมีพ่อสันทอง
เคเดี๋ยวไอเลือกครับ ครับครับผมครับ
เลือกเลยจ้ะ
เอาให้เรากันเดี๋ยว ไปเอากองอ่ะล้อเห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดง
ครับเป็นรถพี่วเนาะ โอ้
เออเอาสองอัน
อันละ
เอาสองอันสองอัน
เก็บมาพ่อซื้อพ่อ
อ่าเดี๋ยวพ่อซื้อพร้อมด้วย
ท่านไปเก็บเห็ดมาดิ
เอา
อันนี้ได้ไปฝากหลาน
คนไหนไปฝากร้าน
มันบ่พอสิได้แบ่งกัน
เออ
คนอยากเฮ็ดอันนี้บ่ขอบคุณ
ผมอยากเห็นรวม
ไม่งั้นเห็ดร่วมแกบ่กินบ่กินเห็ดตะไคร้
เห็นรวม เราแซ่บ ครับดูเห็ดดูเห็ด
ไป
กองละห้าสิบครับกองละห้าสิบ
ไปเก็บได้ที่เห็นละโง่ครับก็เลยได้มาซื้อตื้ม
อันนี้เห็ดละโงก
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ละร้อยอันนี้ก็จานละร้อยอันนี้จานละร้อย
ห้าสิบบาท ถุงละห้าสิบอ่อนจานละห้าสิบบาทจ้ะนายซ้ำจานร้อยซะเนาะ
อาจารย์ละห้าสิบบาท
อันว่าจะเฮ็ดคักแล้ว
ครับครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ